สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูอ้อคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะคุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามจ้า นักเรียนคะนี่เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ของเราครั้งที่ห้าสิบเอ็ดแล้วค่ะก็จะตรงกับวันที่สิบเก้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดินทางมาไกลแล้วนะคะนักเรียนห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งคลิปแล้วเราก็จะสอบ นะคะอ่ะวันนี้นะคะเอ่อครูจะสอนเรื่องอะไรครูยังไม่บอกก่อนนะคะแต่ครูจะทบทวนนักเรียนก่อนว่าในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนเรียนเรื่องอะไรจำได้ไหมคะ เราเรียนกันในเนื้อเรื่องของบทที่แปดภูมิใจในภาษาไทยของเรา และเรียนกันในเรื่องของการอ่านเสริม ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้จำได้อยู่อีกไหมเอ่ย เดี๋ยวครูจะทบทวนนักเรียนนะคะโดยให้นักเรียนไปเล่นเกมค่ะซึ่งชื่อเกมว่าหากันจนเจอนะคะ ก็คือจะมีคำกำหนดมาให้นักเรียนค่ะแล้วให้นักเรียนเนี่ยเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องเท่านั้นเองเราไปทบทวนเนื้อหาของบทเรียนในเรื่องของภูมิใจภาษาไทยของเราจำบทความเรื่องของคุณย่าได้ไหมคะที่มีการประกวดกันครูได้เอาเอ่อคลิปในเรื่องของคุณย่านั่นแหละค่ะมาให้นักเรียนได้เล่นเกมหากันจนเจอพร้อมแล้วนะคะไปเล่นเกมกันเลย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ คุณย่าเกิดวันพุธ แต่ชอบไปวัดทุกวันศุกร์ เอาดอกพุธสีขาวกลิ่นหอมไปบูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ คุณย่าบอกว่ามีความสุขที่ได้ทำอย่างนั้น ถ้าตรงกับวันพระมีพระธรรมเทศนา คุณย่าบอกว่าเหมือนได้รับรางวัล เพราะพระธรรมจะช่วยให้มีปัญญาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น คุณย่าจะถ่ายทอดความรู้นี้ให้แก่ลูกหลานด้วย
ได้เล่นเกมหากันจนเจอไปแล้วนะคะ เป็นไงคะ หากันเจอหรือเปล่า ครูคิดว่าคงจะหากันเจอแล้วก็ ตอบกันได้ถูกทุกคนเลยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของคุณย่า แล้วเอ๊ะวันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรนะ ยังไม่เฉลยก่อนนะคะนักเรียน อยากให้นักเรียนไปฟังเพลงเพลงนี้ก่อน แล้วนักเรียนจะรู้ว่าในวันนี้ครูอ้อจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรีสะสระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูปลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดีศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลาออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียงลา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 ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
ฟังเพลงไปแล้ว นึกออกไหมคะนักเรียนว่าวันนี้ครูอ้อจะสอนเรื่องอะไร ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ วันนี้ครูอ้อจะสอนในเรื่องของคำพ้อง ซึ่งคำพ้องมีสองลักษณะ นั่นก็คือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง คำพ้องรูปคืออะไร คำพ้องเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปการเรียนในเรื่องของคำพ้องรูปกันก่อนนะคะ แล้วต่อด้วยคลิปความรู้ในเรื่องของคำพ้องเสียงค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องคำพ้องรูปมาฝาก เรามาทำความรู้จักกับคำพ้องรูปกันนะครับ คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกันและมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างจากประโยคต่อไปนี้กันนะครับ ประโยคที่น้องๆเห็นอยู่ในขณะนี้ น้องๆคิดว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่าอะไร ระหว่าง เพลา กับเพลา คำตอบก็คือ เพลาครับ ประโยคนี้อ่านว่าเขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก น้องๆลองอ่านพร้อมกันนะครับ เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก ทีนี้ลองดูประโยคนี้แล้วลองตอบดูนะครับ ว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่า เพลา หรือเพลา คำตอบที่ถูกคือ เพลา ประโยคนี้อ่านว่า เพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆอ่านประโยคนี้พร้อมกันนะครับ เพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆสังเกตคำที่เป็นตัวหนาของทั้งสองประโยคนี้เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน โดยประโยคแรกอ่านว่า เพลา ส่วนประโยคที่สองอ่านว่า เพลา คำว่าเพลาหรือเพลาถึงจะเขียนเหมือนกัน แต่มีการสะกดอ่านออกเสียงและความหมายที่ไม่เหมือนกัน เช่น ประโยคแรก เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก อ่านว่า เพลา เพราะเพลาหมายถึงแกนของล้อ ส่วนประโยคที่สอง เพลาเช้าอากาศสดชื่น อ่านว่า เพลา เพราะเพลา หมายถึง เวลา นอกจากคำว่าเพลาและเพลาที่ได้ยกตัวอย่างเพื่ออธิบายไปแล้ว ยังมีคำพ้องรูปที่น่าสนใจอีกหลายคำนะครับ ตามไปดูกันเลย เริ่มจาก กรี ออกเสียงว่า กรี หมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่ากรีกันนะครับ กรีของกุ้งยาวและแหลมมาก ส่วนคำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ถึงแม้จะเขียนเหมือนกรีแต่ออกเสียงว่ากะรีหมายถึงช้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ มีกะรีโขลงใหญ่อยู่ในป่า คำต่อมาคือคำว่าปากเป้าออกเสียงว่าปากเป้าหมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่าปากเป้ากันนะครับ ว่าวปากเป้าลอยอยู่บนท้องฟ้า คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ถึงแม้จะเขียนเหมือนปักเป้าแต่ออกเสียงว่าปักกระเป้าหมายถึงชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยครับ ปลาปากกระเป้าเป็นปลาทะเลที่มีหนามแหลม คำต่อมาคือคำว่าสะออกเสียงว่าสะหมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบว่ายน้ำที่สระกับเพื่อนๆ คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ถึงแม้จะเขียนเหมือนสะแต่ออกเสียงว่าสระหมายถึงเสียงสระทั้งสามสิบสองเสียง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทย และสุดท้ายคือคำว่าปรัก ออกเสียงว่าปรักหมายถึงเงิน มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับตาของฉันเก็บปรักไว้ในไห คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ถึงแม้จะเขียนเหมือนปรักแต่ออกเสียงว่าปรักหมายถึงพัง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิดซากปรักหักพังไปทั่วทั้งเมือง คำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างคำและความหมายของคำพ้องเสียงกันนะครับ เช่นคำว่า ทุกข์กับทุกข์ ทุกข์หมายถึงทั้งหมดเช่นเราทุกคนเป็นคนไทย ทุกข์หมายถึงความยากลำบาก กลกับกล กลหมายถึงชื่อมาตราแม่กล กลหมายถึงการเล่นลวงตาให้เห็นเป็นจริง กรรมกับกรรม กรรมหมายถึงงอนิ้วเข้าจดอุ้งมือ กรรมหมายถึงการงานการกระทำ ไม่กับไม่ ไม่หมายถึงคำปฏิเสธ ไม่หมายถึงลุกเผา ภูกับภู ภูหมายถึงชื่อถั่วชนิดหนึ่ง ภูหมายถึงแผ่นดิน
ชมคลิปการเรียนรู้ในเรื่องของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงไปแล้วครูคิดว่าหลายคนคงจะสับสนอยู่ มาค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกับความหมายของคำว่าคำพ้องก่อนนะคะ คำพ้องก็คือคำที่เขียนรูปหรือออกเสียงตรงกัน แต่ความหมายต่างกัน ซึ่งเวลาอ่านต้องอาศัยการสังเกต พิจารณาเนื้อความของคำที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยนะคะ ซึ่งคำพ้องนะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองชนิดค่ะ นั่นก็คือคำพ้องรูปและก็คำพ้องเสียง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชนิดกันนะคะว่าหมายถึงอะไรนะคะคำพ้องรูปนะคะก็คือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกันค่ะ โดยมีข้อสังเกตดังนี้นะคะก็คือการอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้องควรดูข้อความอื่นๆประกอบด้วยว่าคำพ้องรูปนั้นหมายถึงอะไร แล้วจึงอ่านให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำพ้องรูปกันนะคะ เช่นคำว่า ปักกะเป้า อ่านว่าปักกะเป้า ซึ่งหมายถึงชื่อปลาชนิดหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าอ่านว่าปักเป้า นั่นก็จะหมายถึงว่าชื่อว่าวชนิดหนึ่ง มีหางยาวค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปค่ะ คำพ้องรูปคำต่อไปก็คือคำว่า กรี อ่านว่ากรี หมายถึงกระดูกแหลมที่อยู่หัวกุ้งนะคะ หรืออ่านว่ากะรี ถ้าหากว่าอ่านว่ากะรีนี่แปลว่าช้างอย่างเดียวเลยนะคะนักเรียน คำต่อไปนะคะ คำพ้องรูปคำว่า ปรัก ถ้าหากว่าอ่านว่าปรัก หมายถึงเงินค่ะ แต่ถ้าหากว่าอ่านว่าปะรัก ก็จะหมายถึงผุพังหรือว่าหักไป อย่างเช่นคำว่าปลักหักพังอย่างเงี้ยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะคำว่าสะ หากอ่านว่าสะนะคะ ก็จะหมายถึงแอ่งน้ำ แต่ถ้าหากว่านักเรียนอ่านว่าสละนะคะ นักเรียนก็จะหมายถึงตัวอักษรที่ใช้ประกอบกับพยัญชนะนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ นักเรียนกับคำพ้องรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำพ้องเสียงกันค่ะว่าคำพ้องเสียงเนี่ยหมายถึงอะไรค่ะ คำพ้องเสียงนะคะก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันค่ะ แต่เขียนไม่เหมือนกันและมีความหมายไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงกันค่ะนักเรียน ตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะก็คือคำว่าการนะคะที่มีรอเรือสะกดนะคะ หมายถึงกิจธุระงานเช่นการงาน แต่ถ้าหากว่าคำว่าการที่มีลอลิงสะกดนี้จะหมายถึงเวลานะคะนักเรียน ต่อไปนะคะคำว่ากรรมค่ะกอำกรรมกอำกรรมนี้นะคะ ก็จะหมายถึงเอานิ้วมือทั้งห้านะคะ โอบรอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ แต่คำว่ากรรมอีกคำหนึ่งกอไก่รอหันมอม้าก็จะหมายถึงการกระทำที่ส่งผลร้ายมายังปัจจุบันหรือในอนาคตนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างคำต่อไปเลยค่ะ คำว่ากำนันค่ะ กำนันนี้มีสองลักษณะ ลักษณะแรกนะคะ ก็คือนอหนูเป็นพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดนั่นเองนะคะ ก็จะหมายถึงตำแหน่งผู้ปกครองลูกบ้าน แต่ถ้าหากว่าลอลิงเป็นตัวสะกดก็จะหมายถึงของที่ให้ด้วยความนับถือค่ะนักเรียน เราไปดูคำต่อไปเลยค่ะ คำว่าคันนะคะ ซึ่งคันคอควายไม่หันอากาศนอหนูก็จะหมายถึงอาการที่ทำให้รู้สึกอยากเกาค่ะ แต่ถ้าหากว่าคันคอควายรอหันพอสำเภากาลันนี้จะอ่านว่าคันเหมือนกัน แต่หมายถึงว่าท้องผู้หญิงที่มีลูกอยู่ในท้องนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างคำต่อไปเลย คำว่าบาทนะคะนักเรียนบอใบไม้สระอาดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะก็จะหมายถึงทำให้เกิดแผลฉีกขาดเช่นมีดบาดแต่ถ้าหากว่าบาทบอใบไม้สระอาตอเต่ารอเรือซึ่งอ่านว่าบาทเหมือนกันเนี่ยก็จะหมายถึงภาชนะรับอาหารของพระภิกษุสงฆ์หรือว่าสามเณรนั่นเองค่ะ เป็นไงคะนักเรียนครูได้อธิบายเพิ่มเติมทำให้นักเรียนเกิดความรู้มากขึ้นไหมคะเรามาฟังเพลงในเรื่องของคำพ้องกันอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งในเพลงเนี่ยถ้านักเรียนฟังดีๆนะคะจะเป็นการสรุปความหมายของคำพ้องรูปและก็คำพ้องเสียงว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะไปฟังเพลงกันอีกรอบค่ะนักเรียน
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรีสะสระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูปลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียงพ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดีศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลาออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียงลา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 ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
สุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้มานะคะก็คือหนังสือกิจกรรมเสริมทักษะภาษาไทยป สาม เล่มสีเขียวนะคะเปิดไปยังหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะซึ่งในหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับคำพ้องนะคะเรามาดูกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง กันนะคะกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือจงเขียนแผนผังความคิดเรื่องคำพ้องให้มาสองข้อเองนะคะข้อที่หนึ่งบอกว่า เขียนสะกดคำเหมือนกันนักเรียนถ้าเขียนเหมือนกันนี่ก็คือคำพ้องรูปเลยนะ นะคะเพราะรูปต้องเหมือนกัน ถ้าหากว่าอ่านเหมือนกันอย่างนี้เรียกว่าออกเสียงเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือคำพ้องเสียงไม่ยากใช่ไหมคะเรามาดูกิจกรรมที่ สองจุดสอง ซึ่งกิจกรรมที่ สองจุดสอง เนี่ยให้นักเรียนเขียนคำพ้องเสียงของคำที่กำหนดให้ เช่นข้อหนึ่งคำว่าการกอไก่สระอาลอลิงคำพ้องเสียงของคำว่าการก็คือคำว่าการเหมือนกันแต่เขียนในรูปแบบของกอไก่สระอารอเรือนั่นเองค่ะ คงจะทำเป็นนะคะนักเรียนเปิดไปยังอีกหน้าหนึ่งค่ะหน้าหนึ่งร้อยสอง ในหน้าหนึ่งร้อยสองนี้นะคะเขาให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำที่กำหนดให้อยู่ในวงเล็บนะคะด้านขวามือของนักเรียนนะคะ ให้เติมลงไปในช่องว่างให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ถูกต้องเรามาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะในวงเล็บขวามือของเราให้คำว่าสุขมาซึ่งสุขก็จะมีกอไก่สะกดและสุขที่มีขอไข่สะกดนะคะเรามาดูข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าคุณย่ากินมะม่วง สุกไหน คงไม่ต่างเลยใช่ไหมคะก็คือสุกกอไก่สะกดนั่นเองอย่างมีความสุขก็คือสุขที่มีขอไข่สะกดนั่นเองไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนครูให้การบ้านนักเรียนแค่สองหน้าพอค่ะก็คือหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็หน้าหนึ่งร้อยสองส่วนในหน้าหนึ่งร้อยสามถ้านักเรียนจะทำเล่นๆก็ได้นะคะเพราะมันว่าเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของคำพ้องเช่นเดียวกันนะคะอ่าสุดท้ายนี้นะคะขอให้นักเรียนทำการบ้านด้วยนะคะเพื่อที่จะทบทวนในเรื่องของการเรียนในวันนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน